ช่างร้ายเหลือบทที่สิบหกสร้างความหวาดระแวง หลังจากกลับมาถึงเรือนยาวเย่แล้วเซเหลียงมัวก็รู้สึกยินดีปรีดายิ่งนัก นางสั่งให้ไปเจินเด็ดดอกบ๊วยมาเสียบไว้ที่หน้าต่าง วันนี้จะยอมให้ปีศาจเก้าพันปีได้เชยชมร่างนี้สักนิด อีกอย่างก็คือนางอยากรู้ผลของการสอบสวนพ่อบ้านชินจากเขาด้วย ไม่ใช่คิดจะ เอ่อ กับเขาสักหน่อย ซีเหลียงมัวนั่งเท้าคาง สูดดมกลิ่นหอมของดอกไม้แล้วเผยรอยยิ้มน้อยๆออกมาอย่างอารมณ์ดี แต่ราตรีนี้ไปลี่ชิงไม่มาตามสัญญาลับที่ใช้นัดพบกัน หญิงสาวนอนพลิกซ้ายตะแคงขวาอยู่ทั้งคืนจนถึงเช้า ตอนที่ลุกขึ้นมาล้างหน้าแต่งตัว ก็สังเกตเห็นรอยคล้ำใต้ตา จึงพานโกรธไปถึงไปลี่ชิง หลังจากโกรธคนที่ไม่มาตามนัดอยู่ครึ่งค่อนวัน สุดท้ายจึงสั่งให้ไปเจินเอาดอกบ๊วยที่เสียบไว้ไปทิ้ง เล่นตัวไปเหอะ ใช่ว่าอยากจะเจอสักหน่อย ก็แค่อยากรู้เรื่องพ่อบ้านฉินต่างหากเล่า แต่อีกคืนผ่านไป หญิงสาวก็ยังไม่ได้เห็นหน้าไปลี่ชิง ซีเหลียงมัวรู้สึกร้อนรนจนนั่งไม่ติด นางเรียกเหมยเลียวกับเหมยชีมาถามทันที แต่พวกเขาก็ไม่รู้เรื่อง รู้เพียงว่าสามวันก่อนป้าเหอกลับไปที่ตำหนักพระเก้าพันปี ซีเหลียงมัวจึงเพิ่งคิดได้ว่าป้าเหอไม่ได้กลับมาที่นี่สามวันแล้วเช่นกัน ก่อนจะหายไปก็มาลาไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่ป้าเหอก็มักจะกลับไปตำหนักพระเก้าพันปีอยู่บ่อยๆ นางจึงไม่ได้ใส่ใจมากนัก คิดไปคิดมา ในที่สุดซีเหลียงมัวก็ตัดสินใจไปตำหนักพระเก้าพันปี คราวนี้นางพาไปรุยกับเหมยชีติดตามไปด้วยเหมือนกับตอนที่นางอยู่จวนจิ้งกัวกง โดยจะเข้าไปที่หอจรัสแคว้นก่อนเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นค่อยออกทางประตูหลัง แล้วนางเกียวที่เหมยชีจัดเตรียมไว้ มุ่งหน้าไปยังตำหนักของพระเก้าพันปี เมื่อมาถึงก็ให้เหมยชีเข้าไปรายงานกับป้าเหอ เพื่อให้อีกฝ่ายออกมารับ แต่วันนี้ต้องยืนคอยอยู่นานกว่าป้าเหอจะออกมา ซ้ำยังมีสีหน้าไม่พอใจที่เห็นนางมาที่นี่ด้วย คุณหนูมีธุระอะไรหรือเจ้าคะ ป้าเหอ ข้ามาที่นี่ไม่ได้แล้วหรือ นี่เป็นครั้งแรกที่ซีเหลืองมองเห็นป้าเหอไม่ยินดีต้อนรับนาง เพราะอะไรกัน วันนี้พระเก้าพันปีไม่อยู่ ท่านกลับไปก่อนเถิดเจ้าค่ะ ป้าเหอไล่คนไม่อ้อมค้อม ซีเหลียงมัวมองป้าเหอตาไม่กระพริบ ป้าไม่สามารถบอกความจริงกับข้าได้ก็ไม่เป็นไร หากพระเก้าพันปีอนุญาตให้ข้าเข้าพบวันใด ท่านก็ส่งคนไปแจ้งข้าก็แล้วกัน ข้าจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป หญิงสาวไม่คาดคั้นให้ป้าเหอต้องจริงใจเปิดเผยกับตนทุกเรื่อง ด้วยรู้ฐานะตนเองดี เพียงแต่ซีเหลียงมัวไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเช่นนี้เท่านั้น คุณหนู สีหน้าป้าเหออึดอัดลังเล ครู่หนึ่งก็เหมือนตัดสินใจได้ เชิญตามป้ามาเจ้าค่ะ พูดจบก็หันหลังเดินนำเข้าตำหนักไป หญิงสาวแอบผ่อนลมหายใจโล่งอก แล้วหันหลังกลับขึ้นไปนั่งบนเกี้ยว บ่าวรับใช้ชุดเขียวประจำตำหนักสองคนเข้ามาเปลี่ยนกับคนแบกเกี้ยวชุดแรก แล้วแบกเกี้ยวหลังน้อยตามหลังป้าเหอเข้าไปด้านใน เส้นทางนี้คดเคี้ยวไปมา ในที่สุดเกี้ยวหลังน้อยก็หยุดลง ซีเหลียงโมเงยหน้าขึ้นก็พบว่าที่นี่คือห้องหนังสือที่ตกแต่งไปด้วยไม้ประดู่ แกะสลักเป็นรูปการเสพสังวาสในท่าทางต่างๆห้องเดิม ป้าเหอพาซีเหลียงมัวเดินเข้าไปในห้องด้านใน แล้วสั่งให้คนอื่นออกไปให้หมด จากนั้นก็ปิดประตูห้องหนังสือ หันมากล่าวกับซีเหลียงมัวด้วยสีหน้าจริงจัง คุณหนู หลายวันนี้เป็นช่วงที่พระเก้าพันปีต้องเก็บตัวฝึกวิชา ดังนั้นเรื่องราวต่างๆให้ชะลอไว้ก่อน ข้าพบเขาได้หรือไม่ ป้าเหอมีสีหน้าลังเล ข้าจะเข้าไปรายงานพระเก้าพันปีก่อน แล้วจะกลับมาบอกคำตอบคุณหนู หลังจากป้าเหอเดินออกไปจากห้อง ซีเหลียงมัวก็เดินไปพิงขอบหน้าต่าง ดวงตาคู่งามมองเตียงนุ่มที่ไปลี่ชิงมักใช้นอนเหยียดกายอย่างเกียจคร้าน พลางคิดทบทวนถึงคำตอบของป้าเหอเมื่อครู่ เก็บตัวฝึกวิชา โกหก อนุญาตให้พบหน้าได้ที่ห้องหนังสือนี้เท่านั้น ตัวปลอมแน่นอนที่ออกมา ความผิดปกตินี้มีความเป็นไปได้เพียงสองทางเท่านั้น หนึ่ง เรื่องนี้เป็นอันตรายต่อนาง สอง เรื่องนี้มีไปลี่ชิงคนเดียวที่จัดการได้ ซีเหลียงโมคิดแล้วก็ยอมนั่งรออย่างสงบ แต่รอไปรอมาก็ผ่านไปถึงสองชั่วยาม ป้าเหอทำราวกับว่าลืมไปแล้วว่านางรออยู่ที่นี่ สุดท้ายหญิงสาวก็ตัดสินใจที่จะไม่คอยต่อไป นางหยิบเม็ดยาสีดำเม็ดหนึ่งออกจากถุงผ้าข้างเอว แล้วโยนใส่เข้าไปในกระถางธูปหอม เพียงไม่นานก็มีควันสีขาวขุ่นลอยออกมา จากนั้นผู้คนที่ยืนเฝ้าอยู่ก็หมดสติ ล้มลงนอนกับพื้นทุกคน ซีเหลียงมัวให้ไปรุยคอยดูต้นทางไว้ ส่วนนางเปลี่ยนไปสวมชุดขันทีน้อยแล้วเดินออกไปจากห้องนั้น กระทั่งเดินมาถึงมุมหนึ่ง เมื่อแน่ใจแล้วว่ารอบทิศไม่มีผู้คน ก็หยิบนกหวีดรูปร่างประหลาดออกมา นกหวีดนี้มีเสียงคล้ายเสียงนก หญิงสาวเป่านกหวีดหลายครั้งจากนั้นก็ยืนรอ ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงกระพือปีก เมื่อมองไปก็เห็นนกสีแดงตัวอ้วนกลมมีหงอนสีขาวอยู่บนหัว มันบินลงมาเกาะที่ไหล่หญิงสาวอย่างว่าง่าย มันก็คือเจ้านกอ้วนเสี่ยวไป ซีเหลียงโมลูบขนเจ้าเสี่ยวไปอย่างเอาอกเอาใจแล้วก็ซิบบอก พาข้าไปหาป้าเหอที นกอ้วนพงกหัวที่ถี่แล้วสยายปีกขึ้นไปบินวนอยู่สองสามรอบ จากนั้นก็บินตรงไปตามเส้นทางเล็กแคบทางหนึ่ง ซีเหลียงมัวรีบวิ่งตามไปทันที หลังผ่านเหตุการณ์ที่เขาชิวซานครั้งก่อน ซีเหลียงมัวจึงได้รู้ว่าเสี่ยวไปเข้าใจภาษามนุษย์ สำยังจมูกดีมีความสามารถในการติดตามและหาคนได้อย่างเหลือเชื่อ ดังนั้นนางจึงให้ป้าไปคิดหาวิธีฝึกเจ้านกตัวนี้ ต่อมาป้าไปก็หาคนฝึกนกมาได้แล้วสั่งทำนกหวีดให้นางหนึ่งอัน เพียงเป่านกหวีดนี้เจ้าเสี่ยวไปก็จะสามารถบินมาหานางจนพบ เดิมเจ้านกอ้วนก็ชอบทำตัวเหมือนคนอยู่แล้ว มันจึงไม่ทำให้ซีเหลียงมั่วผิดหวัง เพียงเอาของที่มีกลิ่นของคนคนนั้นให้มันดม เสี่ยวไปก็จะตามหาคนผู้นั้นจนพบ ตั้งแต่ไปลี่ชิงและป้าเหอเงียบหายไปอย่างผิดปกติ ซีเหลียงมั่วก็รู้สึกสังหรณ์ประหลาด วันนี้ที่ตั้งใจมาตำหนักพระเก้าพันปี นางก็เตรียมตัวมาอย่างดี ยิ่งได้เห็นสีหน้าไม่ต้อนรับของป้าเหอก็ยิ่งดีใจที่คาดการไม่ผิด เมื่อครู่หญิงสาวจึงแอบดีดผงหอมติดตัวป้าเหอไปด้วย ตอนที่ซีเหลียงมัวติดตามเสี่ยวไปไปนั้นก็ยังกลัวว่าจะถูกพบตัวเสียก่อน จะได้พบคน ทว่ามีเพียงตอนแรกเท่านั้นที่ยังพอได้เห็นนางกำนัลและขันทีสองสามคน แต่ตอนนี้พบว่าเมื่อยิ่งเดินลึกเข้าไปด้านในก็ยิ่งไม่พบเจอผู้ใด บรรยากาศรอบด้านเงียบวังเวง สองข้างทางมีต้นหญ้าขึ้นรกหนาตา ช่างแตกต่างจากความใหญ่โตโออาของตำหนักด้านหน้าลิบลับ ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้จิตใจซีเหลียงมัวไม่สงบ เรื่องราวลึกลับมักมีสิ่งผิดปกติซ่อนเร้น แต่ไรมาไปลีชิงชื่นชอบสิ่งสวยงามสมบูรณ์แบบ ทุกสิ่งรอบตัวล้วนงดงามไร้ที่ติ เป็นไปได้อย่างไรที่ด้านในตำหนักจะมีสภาพรกร้างขาดการดูแลเช่นนี้ เดินต่อไปอีกไม่นาน หญิงสาวก็มองเห็นเรือนกระเบื้องสีเขียว กำแพงสีขาวหลังหนึ่งตั้งอยู่เบื้องหน้า เรือนหลังนั้นออกจะเก่าคล้ำคลึไปสักหน่อย เพราะสีขาวของกำแพงบางจุดเริ่มเป็นสีเหลือง ต้นไม้รกทึบไม่เป็นระเบียบ เถาวัลย์เลื้อยกวัดข้ามกำแพง มีหน้าต่างบานเล็กสองบานอยู่สูงสุดมือเอื้อม หากจะบอกว่ามันเป็นหน้าต่างไม่สู้บอกว่ามันเป็นช่องระบายลมเสียยังจะดีกว่า ส่วนประตูบานใหญ่กลับแกะสลักไว้อย่างงดงามประณีต ซีเหลียงมัวเดินไปหยุดอยู่หน้าเรือน พลางกวาดตามองรอบเรือนอย่างละเอียด แล้วก็มีข้อสรุปในใจว่าเรือนหลังนี้ไม่ใช่เรือนพำนัก แต่เป็นเรือนสำหรับคุมขัง ช่างประหลาดนัก เรือนนี้จะใช้กักขังนักโทษที่ทำความผิดอะไร รอบด้านไม่มีทหารยืนคุม ไม่ได้ยินเสียงร้องของนักโทษจากด้านใน ที่นี่ไม่เหมือนเรือนจำของหน่วยซื่อหลี่เจียนที่นางเคยจินตนาการไว้เลย หรือที่นี่จะไม่ใช่เรือนจำ ถ้าบรรยากาศเงียบสงัด ไม่มีแม้เสียงนกกาแมลงสักตัว ทว่ากลับรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายอันตรายจากด้านในของเรือนนี้ ซีเหลียงมัวมองหาเสี่ยวไป เห็นมันเกาะอยู่บนหลังคาและกำลังจ้องมองมาที่นาง ขณะที่ดวงตาของนางมองสบกับดวงตากลมโตของเจ้าเสี่ยวไปอยู่นั้น ไม่รู้เป็นเพราะมันเข้าใจความคิดของนางหรืออย่างไร ถึงได้บินถลาลงมาพร้อมส่งเสียงร้องเรียกสองครั้ง จากนั้นก็บินไปด้านหลังเรือน หญิงสาวไม่หยุดคิดมากอีก นางวิ่งตามเจ้านกอ้วนไปทันที พอมาถึงด้านหลังเรือน เสี่ยวไป๋ก็กระพือปีกบินวนอยู่เหนือต้นหญ้าที่ขึ้นรกหนา มันส่งเสียงเรียกอีกครั้ง เหลียงมัวจึงเดินเข้าไปแหวกพงหญ้าออก ในที่สุดก็ได้เห็นว่าหลังพงหญ้ามีช่องทางเข้าออกเล็กๆ แต่ดูแล้วคล้ายทางสุนัขลอดผ่านเสียมากกว่า ซีเหลียงมัวลังเลครู่หนึ่งก่อนจะก้มมองเข้าไปด้านใน ปากทางมีใยแมงมุมบังอยู่ หญิงสาวเด็ดต้นหญ้ามาใช้ปัดใยแมงมุมออก ขณะที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่ามุดเข้าไปดีหรือไม่ เจ้าเสี่ยวไปก็บินผ่านหน้าหายเข้าไปเสียแล้ว หมายความว่าตรงนี้ปลอดภัยใช่ไหม ซีเหลียงมัวก้มมองเข้าไปอีกครั้ง เมื่อเพ่งมองฝ่าความมืดเข้าไปก็เห็นว่าด้านในคล้ายเป็นห้องเก็บของ มีโซ่เล็กขนาดใหญ่กองอยู่ และตอนนี้เจ้านกอ้วนก็กำลังเกาะโซ่ไซ้ขนของมันอยู่ ซีเหลียงมัวจึงวางใจและมุดตามเข้าไป เมื่อเข้ามาด้านในแล้ว หญิงสาวกลับพบว่าห้องนี้มีเพียงกองโซ่กองใหญ่ เป็นโซ่ที่ประหลาดแปลกตานัก บางส่วนเป็นของใหม่ บางส่วนเป็นของเก่าขึ้นสนิม และที่ปลายโซ่บางส่วนน่าจะถูกตัดด้วยดาบที่คมมาก เพราะรอยตัดเรียบและไร้รอยสะดุด ความเหมือนกันเพียงอย่างเดียวของโซ่กองนี้ก็คือ มันเป็นโซ่เส้นใหญ่และหนาเป็นพิเศษ จนไม่น่าจะเอาไว้ใช้ล่ามคน ซีเหลียงมัวเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ อาศัยแสงสลัวที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างบานเล็กด้านบน ทำให้เห็นเส้นทางเดินอีกเส้นหนึ่ง เมื่อเดินเข้าไปก็เจอกับห้องสี่ห้าห้องซึ่งว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ในนั้น ครืด ครืด ขณะที่หญิงสาวกำลังจะถอนหายใจโล่งอก หูก็พลันได้ยินเสียงสายโซ่ขยับจากห้องที่ลึกสุด ซีเหลียงมัวสะดุ้งด้วยความตกใจ มือเล็กขยับมาจับอาวุธลับที่เอวแน่น นี่เป็นอาวุธที่ไปลี่ชิงทำให้ มันคือเข็มพิษสาลี่พิรุณ เพียงแค่กดกลไกครั้งเดียวก็จะมีเข็มพิษจำนวนมากพุ่งออกมาทันที พิษนี้ไม่ถึงตายแค่ทำให้ตัวชาหมดแรงชั่วคราวเท่านั้น ซีเหลียงมัวค่อยๆจรดฝีเท้าเดินตรงไปที่ห้องลึกนั้น กระทั่งมายืนหยุดอยู่ที่หน้าประตู นั่งสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะแง้มประตูเปิดออกอย่างเบามือที่สุด ฉับพลันหญิงสาวก็ต้องตาค้างกับสิ่งที่เห็น ดวงตาคู่นี้เป็นดวงตาที่งดงามที่สุดที่นางเคยพบเจอ สวยซึ้ง ลึกล้ำ ชั้นเลิศ ปลายหางตาตวัดยกสูง ดวงตายาวเรียวดำขลับ ลุ่มลึกเป็นประกายระยับเงางาม งามยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นเก้า เปล่งประกายสวยยิ่งกว่าทางช้างเผือก ราวกับดวงดาวที่สวยที่สุดในโลกทั้งหมดมาอยู่ในดวงตาคู่นี้ งดงามเหนือคำบรรยาย สะอาดบริสุทธิ์ไร้เทียมทาน เจ้าของดวงตาที่แสนงดงามเหนือคำบรรยายนั้นเป็นหนุ่มน้อยคนหนึ่ง เขาสวมชุดสีขาว ใบหน้าของเขาทำให้คนมองแทบจะหยุดหายใจ หากพยายามจะบรรยายความงามของเขาออกมาให้ได้ ก็คงต้องบอกว่างดงามประหนึ่งแสงแรกของตะวันที่ทอประกายส่องสว่างมายังโลกมนุษย์ ในตอนเช้าของฤดูคิมหัน และงดงามดั่งพระจันทร์ในยามสารทฤดูที่สุกสกาวบนฟากฟ้า กระจ่างสดใส หนุ่มน้อยผู้นั้นมองซีเหลียงโม่ด้วยใบหน้าตกตะลึง ก่อนจะเผยรอยยิ้มตามมา ช่างเป็นรอยยิ้มที่สะอาดบริสุทธิ์ประหนึ่งหิมะพันปีบนยอดเขาเทียนซานที่ไม่เคยหลอมละลาย พี่สาว ท่านเป็นใคร ซีเหลียงโม่รู้สึกได้ว่าลมหายใจตนเองสะดุด แทบจะหยุดหายใจ หัวใจเต้นกระหน่ำ ใบหน้าร้อนวูบวาบ นานครู่หนึ่งกว่าหญิงสาวจะตั้งสติ ไม่ให้หลงไหลไปใกล้ชิดกับหนุ่มน้อยตรงหน้า ข้า ข้าคือ เอ๊ะ หญิงสาวฉุกคิดได้ว่าตนอยู่ในชุดขันที ถึงคนข้างกายของไปลี่ชิงจะมีรูปโฉมงดงามผุดผาด แต่หนุ่มน้อยคนนี้รู้ได้อย่างไรว่านางเป็นหญิง ซีเหลียงมัวเพิ่งสังเกตเห็นว่าทั้งมือและเท้าของหนุ่มน้อย ถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่เหล็กเส้นใหญ่แน่นหนา หญิงสาวพลันได้สติกลับคืน ความหลงไหลเคลิบเคลิ้มเปลี่ยนเป็นความระมัดระวังตัวอย่างรวดเร็ว เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ นางเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มและน้ำเสียงนุ่มนวล หนุ่มน้อยก้มหน้าลง ดวงตาคู่งามที่หญิงสาวหลงไหลมีหยาดน้ำตาไหลเป็นสาย สีหน้าเศร้าสร้อยบาดใจคนมองยิ่งนัก ข้าอยู่ที่นี่มาตลอด มีคนชั่วจับข้ามาขังไว้ที่นี่ ข้าอยากออกไปหาท่านพ่อกับท่านแม่ พูดจบ เขาก็ร้องไห้เสียงดัง ซีเหลียงโมถึงกับอ้าปากค้างทำตัวไม่ถูก ส่วนหนุ่มน้อยก็ร้องไห้ไม่หยุด และดูเหมือนว่าจะจะเบงเสียงดังขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ถ้ายังไม่เงียบ คนทั้งตำหนักต้องแห่มาที่นี่แน่ หญิงสาวจึงต้องรีบเอ่ยปลอบ หยุดเถอะอย่าร้องอีกเลย พี่สาวจะให้เจ้ากินขนมดีไหม ไม่น่าเชื่อ ขนมคำเดียวจะทำให้หนุ่มน้อยหยุดร้องไห้ได้ เขาเงยหน้ามองด้วยดวงตาเป็นประกายมีความหวัง หยุดแล้ว ไม่ร้องแล้ว ลัวเอ๋อจะกินขนม ซีเหลียงมัวทั้งมึนงงและไม่เข้าใจ หนุ่มน้อยคนนี้ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาด้านสมอง นางเชื่อว่าเขาไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำแน่ เขาเป็นเพียงหนุ่มน้อยที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาคนหนึ่งเท่านั้น เหตุใดต้องถูกล่ามด้วยโซ่เหล็กเส้นใหญ่ ราวกับเป็นนักโทษอุกชะ หนุ่มน้อยนามลั่วเอ๋อรออยู่นาน ครั้นไม่เห็นหญิงสาวตรงหน้าจะหยิบยื่นขนมให้สักที เขาก็เริ่มเบ้ปาก น้ำตาเม็ดโตร่วงพูไปตามแก้ม ขาวเนียนบริสุทธิ์ แล้วก็ร่ำไห้อย่างทุกข์ระทมอีกครั้ง พี่สาวโกหก ขณะที่หญิงสาวกำลังจะเอ่ยปลอบก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังก้อง ซีเหลียงมัวไม่มีเวลาคิดอะไรอีกแล้ว นางรีบพุ่งตัวออกไปจากห้องทันที พี่สาวจะไปไหน ลัวเอ๋อตะโกนเรียกเสียงดัง สวยแล้ว เสียงตะโกนของหนุ่มน้อย จะบอกให้เจ้าของฝีเท้านั้นรู้ว่านางอยู่ตรงไหน ซีเหลียงมัวเร่งลมปราณแล้วใช้วิชาตัวเบาทะยานไปที่ทางออกอย่างรวดเร็ว เจ้าเสี่ยวไปก็บินถลาตามมาด้วยท่าทีตื่นตกใจ หยุดนะ เหมยอี้ หญิงสาวจำเสียงเขาได้จึงยิ่งร้อนรน จะรีบหนีไปให้เร็วที่สุด แต่ก็ช้าเกินไป เพียงชั่วพริบตาที่แสงประหลาดสว่างวาบขึ้น ร่างของนางก็ถูกดึงกลับไปข้างหลังอย่างไม่อาจต้านทานได้ ซีเหลียงมัวเล็งลมปราณอีกครั้งจึงสามารถสะบัดแส้ที่รัดเท้าให้หลุดได้ เพราะไปลี่ชิงถ่ายทอดพลังปราณบริสุทธิ์สิบปีมาให้ จุดเริ่มตู่ในร่างจึงถูกทะลวงเรียบร้อย ดังนั้นวรยุทธ์ของนางจึงนับว่าพัฒนาขึ้นมาก มิใช่แค่เอาตัวรอดจากโจรกระจอกได้เหมือนแต่ก่อน หลังสะบัดแส้หลุดแล้วยืนนิ่งอย่างมั่นคง นางจึงเพิ่งสังเกตแส้ประหลาดที่เหมยอีใช้ ที่จริงแล้วแส้เส้นนี้นับว่าพิเศษพิสดารยิ่ง แต่คนลึกลับกับสะบัดเท้าเพียงครั้งเดียวก็สะบั้นแส้จนขาด เหมยอี้คิดไม่ถึงว่าคนลึกลับจะมีวิชาสูงส่งถึงเพียงนี้ ซ้ำดูเหมือนคนผู้นี้ตั้งใจจะหนีออกไปจากที่นี่อย่างเดียว ไม่มีท่าทีจะต่อสู้ด้วยเลยแม้แต่น้อย คิดจะหนีงั้นหรือ ฝันไปเถอะ เหมยอี้สะบัดแส้ออกไปอีกครั้ง คราวนี้รุนแรงกว่าเดิม เขาตวัดแส้รัดเข้าที่เอวของผู้บุกรุกแน่นอย่างไม่ปราณี ซี่เหลียงมัวยังคิดจะใช้ลูกไม้เก่า แต่ไม่ได้ผลเสียแล้ว เพราะวรยุทธ์ของนางแม้จะก้าวหน้าขึ้นแต่ถ้าเทียบกับเหมยอีแล้วยังห่างชั้นกันมาก ขณะที่หญิงสาวกำลังเร่งลมปราณ เหมยอีก็กระชากแส้กลับมาอย่างแรง ส่งผลให้ร่างซี่เหลียงมัวลอยคว้างไปหาเหมยอีอย่างไม่อาจฝืน วันนี้หญิงสาวตื่นตระหนกจนวิชาอะไรก็ไม่ทันคิด แต่จะยกชายแขนเสื้อขึ้นปิดบังใบหน้าเป็นพลวัน ฝ่ายเหมยอีก็กางกรงเล็บรอ เขาตั้งใจจะบีบไหล่คนลึกลับผู้นี้ให้แหลกทีเดียว เพราะกรงเล็บนี้ลงมือครั้งเดียวก็สามารถทำให้กระดูกทั่วร่างหักสลายได้ สามวรยุทธ์ที่มีก็ต้องสูญสิ้น เหมยอีหยุดนะ นั่นคือองค์หญิงเจิ้นหมิ่น ก่อนที่กรงเล็บสังหารของเหมยอีจะถึงตัวซีเหลืองมัว เสียงร้องห้ามของป้าเหอก็ดังลั่นขึ้นเสียก่อน แต่กำลังภายในถูกปล่อยมาที่กรงเล็บแล้ว ไม่อาจเรียกคืน ชายหนุ่มจึงพลิกฝ่ามือให้กำลังภายในปะทะผนังห้องอย่างแรง พริบตาเดียวผนังหนาก็ปรากฏรอยลึกเป็นรูปฝ่ามือเหมยอีชัดเจนเต็มตา แย่แล้ว แส้พิสดารของเหมยอีถูกดึงกลับไป ซีเหลียงมัวจึงค่อยๆลดแขนเสื้อลง ก่อนจำต้องเงยหน้าสบตาทุกคน พร้อมรอยยิ้มเจือน คุณหนู ท่านควรต้องอยู่ในห้องหนังสือไม่ใช่หรือ เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ได้แล้วเจ้าคะ ป้าเหอมองขึ้นลงทั่วตัวสตรีตรงหน้าที่แต่งชุดขันที สีหน้าไร้อารมณ์เกือบจะเย็นชา ข้า ข้าเพียงแต่ หญิงสาวอึกอึกอักอัก พูดไม่ออกตอบไม่ถูก สุดท้ายก็ตัดสินใจตอบตามความจริง ข้ารออยู่นานแล้ว จึงออกเดินตามหาอาจารย์ด้วยตนเอง ป้าเหอมองสตรีตรงหน้าด้วยความรู้สึกปวดหัวเป็นที่สุด หากเป็นคนอื่นตีให้ตายก็จบเรื่อง แต่พอเป็นซีเหลืองมัว คนที่ตัดสินใจได้มีเพียงคนเดียว ป้าเหอ ในเมื่อข้าอยู่ที่นี่แล้ว ท่านก็คงต้องมีเพียงสองทางเลือก หากไม่ฆ่าข้าปิดปากซะ ก็คงต้องบอกข้าว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ซีเหลียงมัวที่กลับคืนสู่ความสงบบอกเสียงเรียบ ป้าเหอมองสตรีเบื้องหน้าที่ยืนเชิดหน้าอย่างทะนง ไม่มีท่าทีหวาดกลัวแม้แต่น้อย สุดท้ายก็ยอมแพ้ถอนหายใจยาว ได้ ป้าจะพาคุณหนูไปพบพระเก้าพันปี แต่ว่าวันหน้าคุณหนูอย่าทำเรื่องอันตรายเช่นนี้อีกนะเจ้าค่ะ เมยอี้มีผ้าปิดบังใบหน้าเอาไว้ทำให้มองไม่เห็นสีหน้าที่แท้จริงของเขา ทว่าประกายในดวงตานั้นฉายแววไม่เห็นด้วยชัดเจน ท่านป้าทำเช่นนี้ไม่ได้ ท่านยังไม่ได้ถามพระเก้าพันปี ป้าเหอส่ายหน้าไปมา ในเมื่อคุณหนูเป็นคนของพวกเรา ทางเจ้ากับข้าและคนอื่นๆล้วนรู้ดีถึงความสัมพันธ์ของนางกับพระเก้าพันปี ไม่ช้าก็เร็ว นางยอมต้องรู้เรื่องนี้อยู่ดี เมยอี้กับเหมยเออสบตากันวาบหนึ่ง แววตาทั้งคู่สับสนและไม่เห็นด้วย สุดท้ายพวกเขาก็ไม่คัดค้านป้าเหอ ป้าเหอมองซี่เหลืองโม่ด้วยสีหน้าที่ยากจะคาดเดา ราวกับคนที่เพิ่งจะตัดสินใจเรื่องสำคัญได้ คุณหนูตามข้ามาทางนี้ พูดจบก็หันหลังเดินนำหญิงสาวกลับไปทางเดิม ยามเดินผ่านห้องที่หนุ่มน้อยนามว่าลั่วเอ๋อถูกขังไว้ ป้าเหอมิได้หยุดชะลอฝีเท้าเลย ส่วนลั่วเอ๋อเมื่อเห็นป้าเหอก็มีท่าทีหวาดกลัวนัก เขาพยายามหลบเข้าไปอยู่ในมุมมืดด้านใน ซีเหลียงโม่เห็นแล้วก็ทนสงสัยต่อไปไม่ไหว หนุ่มน้อยคนนี้คือ หนุ่มน้อย ป้าเหอหันมองซีเหลียงโม่อย่างงุนงง ซีเหลียงโม่ตกตะลึง หรือลั่วเอ๋อจะเป็นสตรี ป้าเหอครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงแผ่ว เขาชื่อไปลี่ลั่ว ไปลี่ลั่ว ไปลี่ เขาเป็นบุตรชายของอาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะเป็นขันทีงั้นหรือ นี่คือความลับยิ่งใหญ่ของไปลี่ชิงใช่ไหม ป้าเหอมองซีเหลียงโม่อย่างคาดไม่ถึงในความคิดของหญิงสาว ครู่หนึ่งสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นอับจน เจืออมทุกข์ พระเก้าพันปีไม่มีบุตรชาย ไปลี่ลัวคือฝาแฝดพี่ของพระเก้าพันปี เขาเสียสติมาหลายปีแล้ว พี่ชายฝาแฝด เรื่องนี้ยากจะเชื่อเกินไปแล้ว ท่านป้ากำลังล้อข้าเล่นอยู่งั้นหรือ ไปลี่ลัวคนนี้ ดูอย่างไรก็เป็นเพียงหนุ่มน้อยเท่านั้น หากท่านบอกว่าอาจารย์เป็นบิดาของเขาข้ายังเชื่อง่ายเสียมากกว่า ที่สำคัญ ไปลี่ชิงเป็นปีศาจเก้าพันปีที่มีความชั่วร้ายเต็มเปี่ยม แต่ไปลี่ลัวกลับสะอาดบริสุทธิ์ไร้เดียงสา หากจะบอกว่าพวกเขาสองคนมีสิ่งใดเหมือนกัน ก็คงจะเป็นรูปโฉมงดงามที่ใต้หล้านี้ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ เหมยอีที่เดินตามหลังมาถึงกับกลืนน้ำลายลงคอเสียงดัง องค์หญิงกำลังจะบอกว่า เจ้านายของพวกเขาแก่ชราใช่หรือไม่ หากพระเก้าพันปีมาได้ยินเขาจะต้องโกรธจนจับคนที่พูดมาถลกหนังแน่ แต่เมื่อคนพูดเป็นองค์หญิงเจิ้นหมิ่น ดังนั้นผลลัพธ์คงเป็นอีกอย่าง ไม่ว่าคุณหนูจะเชื่อหรือไม่ แต่นี่ก็คือเรื่องจริงเจ้าค่ะ ซีเหลียงมัวสำนึกแล้วว่าตนใช้วาจาไม่เหมาะสม นางพึ่งพาบารมีไปลี่ชิงมานานกว่าครึ่งปี แม้จะได้รับการปฏิบัติที่พิเศษกว่าคนอื่น แต่ก็ใช่ว่าจะล่วงเกินอีกฝ่ายลับหลังได้ จึงรีบเปลี่ยนเรื่องอย่างขัดเขิน ท่านป้าแล้วเหตุใดต้องจับเขามาล่ามโซ่ไว้เช่นนี้เล่า เหมือนเขาจะกลัวพวกท่านด้วย ป้าเหอลังเลครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเบากว่าเดิม คุณชายลัวดูเหมือนน่าสงสาร แต่ยามที่เขาควบคุมสติตนเองไม่ได้ ใต้หล้านี้ก็ยากจะมีคนสยบเขาได้ ที่ผ่านมาหน่วยซื่อหลี่เจียนต้องเสียยอดฝีมือไปมากมายหลายครั้งแล้ว ควบคุมสติไม่ได้ หมายความว่าอย่างไร ปะเหอส่ายหน้าไปมา สีหน้าเจ็บแค้นอย่างสุดประมาณ คุณชายลัวเสียสติเพราะถูกคนชั่ววางยาพิษ เสียสติเพราะถูกวางยาพิษ เพราะสาเหตุนี้ไปลีชิงที่ไม่อาจควบคุมพี่ชายได้ และเกรงว่าเขาจะไปสร้างความพินาศยากจะแก้ไข หรือถ้าเลวร้ายที่สุด ก็คือพี่ชายกลายเป็นจุดอ่อนที่ศัตรูนำมาใช้บีบคั้น บีบบังคับเล่นงานตัวเอง จึงตัดสินใจล่ามไปลีลัวไว้ในจุดที่ไร้เดือนไร้ตะวันเช่นนี้ใช่หรือไม่ ข้าคิดว่าอาจารย์จะลงมือฆ่าพี่ชายอย่างไม่ลังเลเสียอีก ไม่คิดเลยว่าอาจารย์จะยอมเก็บคนที่เป็นภาระไว้เช่นนี้ ทำแบบนี้เหมือนไม่ใช่นิสัยของปีศาจเก้าพันปีจริงๆ ป้าเหอหยุดชะงักแล้วหันกลับมาจ้องซี่เหลียงมัวด้วยดวงตาคมกล้า น้ำเสียงเย็นชา คุณหนูโปรดจดจำเอาไว้ ท่านเองก็ถือเป็นภาระคนหนึ่งของพระเก้าพันปีเช่นกัน ตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันมา ป้าเหอไม่เคยมองนางด้วยแววตาคมกริบ แฝงความโกรธเช่นนี้เลย แต่เมื่อคิดทบทวนก็จริงตามที่ป้าเหอบอก นางเองก็นับเป็นภาระคนหนึ่งของเขาเช่นกัน ป้าเหอหมุนตัวกลับเดินนำไปอีกทาง กระทั่งมาหยุดอยู่หน้าประตูเหล็กบานหนึ่ง ข้าส่งคุณหนูได้แค่นี้ ต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับพระเก้าพันปีแล้วว่าจะยอมให้ท่านเข้าพบหรือไม่ ป้าเหอมองซีเหลืองมัวนิ่ง คุณหนูแน่ใจแล้วหรือที่จะเปิดประตูบานนี้เข้าไป เมื่อเห็นแววตาหนักแน่นแฝงการเตือนจากป้าเหอ ซีเหลียงมัวก็เงียบงันอยู่ครู่ใหญ่ ถ้าเพื่อเอาความปลอดภัยนางควรจะหันหลังกลับไป แต่ตอนนี้นางคงโดนผีบ้าสิงอยู่จึงพยักหน้าตอบกลับไป ป้าเหอไม่มองนางอีก นางหันกลับไปเคาะประตูเบาๆ พระเก้าพันปีเจ้าคะ คุณหนูตามมาหาท่านจนได้ ตามมาหาท่านจนได้ ซีเหลียงมัวรู้สึกว่าคำพูดนี้ออกจากประหลาดไปสักหน่อย ฟังแล้วรู้สึกเหมือนภรรยาผู้ดื้อดึงเดินทางพันลี้เพื่อตามหาสามีก็ไม่ป่าน คิดแล้วก็น่าขันนัก นางกลายเป็นคนดื้อรั้นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นานครู่ใหญ่กว่าจะได้ยินเสียงอนุญาตจากด้านใน เข้ามา ซีเหลียงมัวขมวดคิ้วอย่างประหลาดใจ เสียงนี้เป็นเสียงไปลี่ชิงนา แต่ทำไมฟังดูเหน็ดเหนื่อยไร้เรี่ยวแรงนักเล่า ด้วยความสงสัยปนร้อนใจ หญิงสาวจึงผลักประตูบานนั้นเข้าไปอย่างไม่รอช้า และเพียงนางก้าวผ่านประตูเข้าไป ปาเหอก็ดึงประตูปิดทันที